โยโย่ก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นติดเกมกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม GTA V กันอีกเช่นเคยนะผมและวันนี้ก็อยู่กับนารูโตะวิชาแยกร่างคาถาเงาพันร่างนะผมโอ้โหแต่ว่าไม่ถึงพันนะผม <laughs> เฮ้ยพันร่างนี่โอ้โหถ้ามาพันร่างแบบจริงๆแล้วโอ้โหเต็มแมปกูนะ <laughs> วันนี้ขอแบบยังไงดีสองร่างแล้วกันคาถาแยกเงาสองร่างอะต้องพูดแบบนี้ <laughs> วันนี้ก็จะมาพานารูโตะนะผมมาเปิดกล่องสุ่มกันอีกแล้วหลังจากที่ไม่ได้เปิดมานานแสนนานนะผมมามาเลยร่างของพี่ตามมาดิโอ้ยตามมาดิมันยืนตรงทำไมเนี่ยยืนแอคอะไรกันนะกันหนาเฮ้ยมันมีกล่องโดดเดี่ยวอีกแล้วโอ้โหทำไมวันนี้กล่องมันเยอะจังวะ <laughs> เฮ้ยกล่องแม่งโคตรเยอะเลยกูจะเปิดหมดไหมเนี่ยวันเนี้ยเฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแหละต้องลองเปิดของปานกลางดูก่อนตามมาเพื่อนเดี๋ยวขอให้ผมคิดก่อนขอใช้ฮาคิสังเกตแป๊บนึงผมว่าน่าจะเป็นปืนใช้ฮาคิสังเกตแล้วเนี่ยดูดิโอ๊ยคือเดี๋ยวนะ <laughs> ไอ้เหี้ยมันเล่นกูตั้งแต่กล่องแรกเลยเลย เล่นผมตั้งแต่กล่องแรกเลยกูใช้ฮาคิสังเกตแล้วนะเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยเอาตรงนะตั้งแต่ผมเล่นมาผมไม่เคยเปิดปุ๊บแล้วเจอวิไซกล่องแรกเลยเฮ้ยนารูโตะมึงแปลกว่ะไอ้เหี้ยแล้วลูกน้องผมตายไปแล้วเฮ้ยมันจะได้รถด้วย <laughs> โอ้โหเมื่อกี้ไม่โคตรเอาเมื่อกี้ลูกน้องกูโอ้โหเมื่อกี้โคตรฮาเลยเอ้า <laughs> เฮ้ยไม่นะ ลูกน้องผมมันคงจะบ่นว่าเอาไอ้เหี้ยกูเพิ่งจะมาเล่นเองทำไมกูตายเร็วจังลูกน้องผมคงจะพูดแบบนี้ <laughs> โอ้ยโอ้โหได้รถติดอาวุธว่ะเจโต้ขอโทษทีว่ะดวงกูแม่งโคตรไวแตกเลยนะลูโตเออเราได้รถติดรถติดอาวุธซะงั้นมึงจะเท่ดีใจดีปะเนี่ยโอ้โหยิงปืนยังไงวะอุ้ยเยโดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งโคตรเอาเรื่องปืนโอ้โหเวทฝูงซอมบี้นี่นะไหนซอมบี้ฉันจะยิงซอมบี้จีดอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงไม่กลัวกูเนี่ยแหละกูยิงปืนนะเนี่ยไม่ได้ยิงปืนฉีดน้ำนะเนี่ย <laughs> ไม่กลัวกูเหรอฮีดไม่โคตรแรงโอ้ราโอ้ถล่มถล่มถล่มไหนดูดิยิงรถโอ้โหแป๊บเดียวรถระเบิดโคตรโหดนะบอกไว้แค่นั้นนะอุ้ยถ้ามีซอมบี้นะมึงเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองเอารถคันนี้เปิดดูดิเออเอารถคันนี้เปิดกล่องสุ่มเลยเออว่ะแจ๋วดีแจ๋วดีเฮ้ยลองดูนะกล่องนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้า นี่มันรถไฟนี่หว่า เอ้า <laughs> เดี๋ยวนะ มึงเอาให้กูทำไมเนี่ย เอามามาต่อใส่หลังกูแล้ววิ่งไปก็ได้นะ หยุดดูแม่งได้รางรถไฟเฮ้ยเพิ่งเคยได้เพิ่งเคยได้ แปลกดีว่ะแบบนี้ เฮ้ย แต่ว่าถามว่าของดีไหมผมว่าไม่ดีนะ มันยังกากอยู่อ่ะ มาใช้รถเปิดอีก ของนี้กล่องนี้ เออ จักรยานแทลโบ พี่ไม่ชอบ เจอบ่อยแล้วนะเนี่ยเจอทุกคลิป มาดูนี่ดิ ปืน โอ้โห นี่ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาอุ้ย ไอ้เหี้ยเจอวิสัยด้วย เอ้า อุ้ย โอ้โห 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 กูตกไปที่ไหนเนี่ย โอ้โห โอ้โห อุ้ย อุ้ย ไม่รอดเหมือนเดิม <laughs> คือเดี๋ยวนะเมื่อกี้ โอ้โห เชดได้เครื่องบินด้วย โอ้โห โอ้โหวิได้มอไซค์ด้วยว่ะ คือแล้วเมื่อกี้กล่องผมระเบิดหมดเลย เดี๋ยวนะ กูยังไม่ได้เปิดสักกล่อง แม่งมันก็ระเบิดเร็วเกินตั้งหลายกล่องเลยนะ เฮ้ย กูยังไม่ได้ใช้มันเปิดเลยเมื่อกี้ แล้วกล่องมันระเบิดหมด โอ้โห แถมแม่งของดีไม่ค่อยจะออก มีแค่สองอย่างเนี้ย ได้แต่ปืนว่ะนารูโตะเดี๋ยวผมจะเสกกล่องมาอยู่นะ คลิปมันสั้นเกิน เฮ้ย เดี๋ยวกูขับเครื่องบินก่อน เฮ้ยลองไหนไหนลองดิ ลองดิ แรงเร็วทะลุนรกปะเนี่ย ขับยังไงวะ แบบนี้ปะ เอาทำไมไม่ไปอ่ะ ไปเลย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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบังคับยังไงวะ เฮ้ยเอ้ย เก็บล้อไงอ่ะ โหเหี้ยบังคับโคตรยาก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอา ไอ้เหี้ยทำไมบังคับยากจังโอ้เดี๋ยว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  โอ้เครื่องบินใน จี ที เอ แม่งบังคับโคตรยาก เฮ้ยจอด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  จอดจอด ไม่ จอดโอ้ยเหี้ยจอดไม่ได้ เอ้ย เฮ้ยจอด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  ไอ้เหี้ยจอดจอด เอามัน ทำไมหยุดไม่ได้ เอา ไอ้เหี้ยขอโทษครับขอโทษครับโอ้โหหยุดไม่ได้ โอ้ ไอ้เหี้ยเครื่องบินแม่งหยุดโคตรยากโอ้โห กูนึกว่ารถไม่มีเบรก เดี๋ยวผมขออนุญาตเสกกล่องสุ่มแป๊บนึงครับผม มาประมาณสิบห้ากว่ากล่อง โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเยอะจังวะ เชดโดมา อันนี้จะขอใช้หมัดเปิดรัวๆผมได้เครื่องบินแหละ แต่ว่าเครื่องบินผมจะ เออเอาไปจอดตรงนู้นยังไงวะ แม่งมันจอดยากเลยประเด็น <laughs> ไม่เป็นไร มา อันหนึ่งสองสามอึ๊บ ดูดิ ดูดิ ได้เลย สอง ได้ปืน ไม่เอา รัวๆเลยแล้วกัน เฮ้ย ไม่โดน เอาไม่โดน นารูโตะ มึงให้โดนดิ เอา เอา เฮ้ย ได้ของดีแม่งไม่กี่อย่างเอง <laughs> ดวงอะไรกันเนี่ย เออ มามามากูขอดีๆเถอะ นารูโตะหนึ่ง แล้วก็สอง เปิดมาก็โดนวิซายเลย อะไรกันเนี่ย โอ้โห เฮ้ย ทำไมได้ของแบบ ไม่ภูมิใจเลยวะ ขอของดีๆหน่อยเถอะ เฮ้ย เดี๋ยวผมถามก่อนเถอะ ไอ้เหี้ยสามรอบแล้วนะ คือแล้วผมเสกกล่องเพิ่งเสร็จปุ๊บ แล้วก็โดนวิซายปุ๊บ แล้วก็เหลือสามกล่องสุดท้าย แล้วก็ไม่ได้ของดีด้วยซ้ำไป <laughs> โอ้โห จานกู ทำไมมันได้เครื่องบินแต่ว่ามันได้เครื่องบินก็ถือว่าสุดยอดอยู่แล้ว แต่ว่ามันโดนวิซายบ่อยเกินไปอะ ดูที่สามกล่องสุดท้ายมามา แล้วกูเพิ่งเสกกล่องสุ่มมาด้วย แล้วก็โดนวิซายทำลายทิ้งซะงั้น ด้วยปืน ขอรถอีกคันหนึ่งมา จะเลิกบ่นเลยมา ได้สองอย่างเองอ่ะ อุ้ย ไอ้เหี้ย เอา โอ้ กล่องนี้ลอยฟ้าด้วย กูจะยิงยังไงเนี่ย เฮ้ย กูต่อยไม่ได้ เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้ ลอยฟ้า เฮ้ย ใช้ปืนวะ ใช้มีดแทงแม่งเลย เฮ้ย ปืนลูกซอง อืม ใช้ปืนกูก็ได้ปืน <laughs> โอ้ย ดวง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอรถมานะครับ ดู ได้สองอย่างเองอ่ะ แล้วรางรถไฟ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันต่อได้ปะเนี่ย ต่อกับรถคันนี้ได้ปะ <laughs> ลูกน้องผมก็ตายด้วยแล้ว โอ้โห จบเลยกู ได้สองอย่างเอง แต่ว่าได้เครื่องบินก็ถือว่าใช้ได้อยู่ผม แต่ว่ารถนี่มันไม่อยากได้รถสปอร์ตสปอร์ตแบบเท่นิดนึง แต่ว่ามึงได้รถติดอาวุธเนี่ยนะ เออ เอาไว้ไปถล่มซอมบี้นี่หว่า <laughs> นี่ไง ถล่มพวกนี้ก่อนเลย ออกกำลังกายใช่ไหม <laughs> ถามว่าดวงดีไหมผมว่าก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าได้เครื่องบินก็ถือว่าสุดยอดอยู่ กลางๆแล้วกัน เออ แต่โดนวิซายแบบเปิดคลิปมาแบบนี้ โอ้ไม่เอาแล้วนะรอบหน้า <laughs> โดนสามรอบมานารูโตะ งั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆไปละ